พระพุทธเจ้าศึกษาเรื่องคนก็เรื่องสังคมต้นรู้แจ้งรู้จริงมรหมดโถอ้คนก็คือสังขารปรุงแต่งกันอยู่เท่านั้นไม่ใช่ตัวเราตัวเขาอะไรเลยแล้วถ้านก็สามารถที่จะรู้เลยพลังงานของจิตเนี่ยมันปรุงแต่งตามปฏิสมุมบาทเกิดอยู่เพราะมันโง่พอฉลาดขึ้นมาก็รู้สังขารพอสังขารก็รู้วิญญาณรู้วิญญาณก็แยกมาเป็นนามรูปแล้วก็จับนามรูปนี่แหละมาปฏิบัติให้เป็นอายตนะตัวอายตนะนั่นแหละก็คือเวทนา และไอตัวเวทานานี่แหละมีตัวเหตุสำคัญคือตัณหาหรืออุปทานพลังงานตัณหาคือประงานกิเลสท,ที่มันเคลื่อนตัวอุปทานคือกิเลสท,ที่มันเกาะตัวเป็นสแตติกกับไดนามิกสองตัวรู้หน้าสองตัวนี้แล้วก็กำจัดตันหากำจัดอุปาทานโดยวิธีเจนะสิภาวิชาแปดไปตามลำดับเอาศีลเป็นหัวข้อหลักแต่ละข้อแต่ละข้อ กิเลสจะรู้ได้ด้วยการกระทบสัมผัสตั้งแต่ภายนอกกับภายในรู้อาการลิงคนิมิตของกิเลสตามคำสอนตามอุเทศของพระพุทธเจ้าแล้วก็ค่อยๆใช้ปัญญาอันยิ่งเป็นตัวที่จะลมลางความโง่ความโง่หมดไปเลยความฉลาดชนะแม้จะเป็นผู้ชนะแล้วก็ไปรู้จกักรู้แจ้งร,รู้จริงสูงสุดว่าสังขารทั้งปวงนั้น คือองค์ประกอบของธาตุเป็นธรรมนิยามห้าตั้งแต่ธาตุอุตุมาเป็นธาตุพีชาจนเป็นธาตุจิตและก็แสดงบทบาทเป็นกรรมและก็สั่งสมไว้เป็นธรรมะเท่านั้นเอง